วิธีลดปริมาณสารพิษที่ตกค้างในผักและผลไม้ ปัจจุบัน ชีวิตของคนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การใช้ชีวิตต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีความหมายเกี่ยวข้องกับสารเคมีทั้งนั้น รวมไปถึงอาหารต่างๆ ผักและผลไม้ด้วย ในเรื่องของความปลอดภัยจากสารกำจัดที่มีอยู่ในผักและผลไม้นั้น ควรล้างผักและผลไม้ ก่อนรับประทานทุกครั้ง เพราะเป็นการลดปริมาณสารพิษที่ตกค้างได้ค่ะ และมีวิธีการล้างดังนี้ ข้อ หนึ่ง ล้างผัก ผลไม้ด้วยน้ำ ให้สะอาดครั้งหนึ่งก่อน จากนั้นเราก็แช่ในน้ำอีกนานประมาณ สิบห้า นาที ลดสารพิษได้ เจ็ดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ข้อ สอง การล้างด้วยน้ำไหลจากก๊อก ต้องมีความแรงพอประมาณ ขณะล้างก็ควรใช้มือช่วยทำความสะอาด ล้างแบบนี้นานประมาณ สอง นาที จะช่วยลดปริมาณสารพิษที่ตกค้างในผักและผลไม้ได้ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ข้อ สาม การล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้ง ให้น้ำไหลผ่านผลไม้ จะเอาสารพิษออกไป จะลดสารพิษตกค้างในผักและผลไม้ได้ ประมาณ หนึ่งถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อ สี่ การล้างด้วยน้ำยาล้างผัก จะเป็นการช่วยลดปริมาณสารพิษตกค้างในผักและผลไม้ได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อ ห้า การล้างด้วยน้ำด่างทับทิม จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ข้อ หก การล้างด้วยน้ำเกลือ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ควรใช้เกลือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สี่ ลิตร ข้อ เจ็ด การล้างด้วยน้ำปูนใส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยการเตรียมจากน้ำปูนใสอิ่มตัวมาล้าง ข้อ แปด การล้างด้วยน้ำซาวข้าว โดยการใช้ข้าวสาร สอง กิโลกรัม ต่อน้ำ สี่ ลิตรล้าง ข้อ เก้า การล้างด้วยน้ำส้มสายชู จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้น้ำส้มสายชูประมาณครึ่งต่อน้ำ สี่ ลิตร ในการล้างนะคะ ยังไงก็พยายามทำความสะอาด ก่อนที่จะนำมารับประทานทุกครั้ง ทางที่ดีเราควรเลือกซื้อผักผลไม้ที่มีสัญลักษณ์ ที่สามารถมั่นใจได้ว่าเป็นผักปลอดสารพิษ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารเคมีหรือไม่ ก็ควรทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรักค่ะ ขอขอบคุณบทความจาก แมกเนตอินเตอร์เซ ดอท คอม.